ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผมมาพร้อมของฟรีก็คือตัวเปิดLegendary นั่นแหละนะครับผมเกมเปิดแล้วเกมเปิดแล้วนะฮะมา มีอะไรมาบ้างเนี่ย เกมเปิดแล้วมีอะไรมาบ้างนะครับผมอีเวนต์เหรอ อีเวนต์เหรอ แหม อีเวนต์ก็เหมือนเดิม100ทองนะครับผมส่วนอันนี้100ทองแล้วก็มี แจก feature ฟรี1ครั้งเหมือนเดิมแต่เป็นรูปของโครเอเชียนะเปลี่ยนแค่ปก เปลี่ยนแค่ปกนะครับผมโอเค แพ็คนักเตะนะฮะแพ็คนักเตะ ของ นี่ไงของฟรีมาอีกแล้ว ของฟรีมาอีกแล้วนะครับผม epic ของบราซิลตามที่คนไม่ได้แจ้งไว้ นะฮะ ทั้งหมด150คนโอ้โห มันเรียงกันเลยว่ะแถวบน เรียงกันเลยว่ะนะซิโก้โรเบโตคาร์ลอสแล้วก็กาก้า นะสำหรับ epic big team ในสัปดาห์นี้นะครับผมสาย full team บราซิลต้องไม่พลาด จัดไปนะฮะโอเค feature ก็น่าจะเป็นตัว rerun เหมือนเดิม นะครับผมตัวที่เคยมาให้เปิดแล้วเหมือนเดิมรู้สึกว่าเดอะพอเนี่ยผมจะมีแล้วด้วยนะเวอร์ชันเนี้ย เหมือนผมจะมีแล้วด้วยนะเลวานเหรอ คุ้นคุ้นไหม นะคุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม คุ้นอยู่นะ คุ้นหลายคนอยู่นะ เนี่ยเหมือนจะเคยมาให้เปิดแล้วด้วยนะนะฮะคุ้นกันหลายคน นะครับผม คุ้นกันหลายคน นะไอ้ทาดิกเนี่ยน่าจะมาแล้วเคยมาแล้ว นะฮะโรดริโก้ชูอาเมนี่อย่างเงี้ยเลวานเดอพอเนี่ยเคยมาแล้วเป็นตัวน่าจะเป็นตัวที่แบบเอาตัวเก่ามาให้เปิดอะรอบสอง รอบก่อนไปเป้รอบนี้เป็นเลวาน นะฮะโอเค22คนเหมือนเดิมเปิดได้ไม่จำกัดนะครับผมเปิดได้ไม่จำกัดก็ยังคงเป็นตัวเก่าอยู่นะฮะตัวใหม่ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแหละผมว่านะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้ นะโอเคนะครับผม โอเค ก็มีตัวของฟรีอยู่นะครับผมนะใครอยากได้การ์ดฟรีก็ตามนั้นเลยนะอีเวนต์นะครับส่วนอันนี้ จัดไปไม่รอ ไปนะครับผมสุดท้ายนะฮะได้ใคร อีเวนต์นะ ไม่รู้ นะอีเวนต์เปิดได้แล้วมั้งไอดีนี้ นะ น่าจะเป็นแลมพาร์ดป่ะวะไอดีนี้ น่าจะมั้ง นะครับผมน่าจะของฟรี นะโอเคเป็นแลมพาร์ด นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้เกมเดทแล้วนะครับผมก็จะมีมาประมาณนี้นะไปมีมาประมาณนี้ นะจัดกันไปนะครับผมโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.